ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ส่งผลให้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการดำเนินชีวิต แต่เมื่อสิ่งเหล่านี้หมดอายุการใช้งาน พวกมันจะกลายเป็นขยะอันตราย หรือขยะมีพิษหากกำจัดไม่ถูกวิธี อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตได้ โดยกรุงเทพมหานครได้กำหนดให้มีการจัดเก็บขยะอันตราย ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบห้า ของทุกเดือน โดยขยะอันตรายเหล่านี้จะถูกนำไปกำจัดอย่างถูกหลักวิธี ข้อควรระวังที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง คือห้ามทิ้งขยะอันตรายปะปนไปกับขยะประเภทอื่น ๆ และห้ามฝังกลบหรือเผาทำลายขยะอันตรายด้วยตนเองอย่างเด็ดขาด มาร่วมสร้างกรุงเทพให้เป็นมหานครที่น่าอยู่ ด้วยการคัดแยกขยะให้ถูกวิธีกันเถอะครับ รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร